สำบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาสรงน้ำพระนะครับ อยู่วัดที่บ้านหนองไม้ตาย จังหวัดยโสธรครับ
หมอแก้จะเห็น
เดี๋ยวอีกสักครู่เพิ่นก็สิ
งาน
สรงน้ำพระกันทั้งหมู่บ้านครับ มาร่วมตัวกันอยู่ที่วัดใจกลางของหมู่บ้าน แล้วก็
เด็ก
มื้อนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งพระพุทธรูป ถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านหนองไม้ตายนะครับ คู่กับวัดมาตั้งแต่สร้างพุ่นละพี่น้องเพิ่นว่า
หวยห้องห้อง
พระพุทธรูปสององค์นี่เป็นพระพุทธรูปไม้ได้อพี่น้อง
เห็นน้ำตกลงทอง
นี่เห็นบ่ สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นไม้ได้อพี่น้องนี่เห็นบ่ เป็นพุทธศิลป์แบบสมัย
ตกลงไปทางสีแก้วผู้บอกยาบ้านโคกไง
ลาวแม่นี่นี่เป็นพุทธศิลป์แบบสมัยลาวสมัย โบราณโบราณเลยนะครับ
ผู้คนผู้ดังไฟใส
เพิ่นเอามาลงมาสรงน้ำครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี
ท่านแน่แล้ว
เจ้าอาวาสเพิ่นก็เสียวลงมาให้พี่น้องประชาชน นะครับ ชาวบ้าน ที่มีความศรัทธานะครับ ได้มาสรงน้ำพระกัน
แล้วมีมาผู้บักบา
นี่ เพิ่นชื่อว่าพระพุทธสิมังสำเร็จเด้อพี่น้องนี่โอ้เบิ่งติละพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆใส่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับนี่
ผู้บัก ผู้บุญ เขตอำเภอไส้งง
สวยงามเลยทีเดียวสาธุเอาเด้อครับ เด้อ
แต่
อนุโมทนาสาธุเอาครับนี่พี่น้อง
มื้อคืนบ่ได้ไป
ของเก่าแก่ของโบราณเด้นี่
เราเพิ่นได้ผูกลำเอาไว้
นี่นี่เห็นบ่
เก็บเห็ดไทย
พี่น้องเพิ่นก็กำลังสิทยอยมาสรงน้ำพระกัน เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็
เรื่องเห็ดละโงกยัง
สิสรงน้ำ เจ้าอาวาสและกับพระภิกษุสงฆ์ในวัดนะครับ นี่
เห็ดทำฟ้าเหลืองเออ
ให้เบิ่งใกล้ๆอีกจักหน่อยครับพี่น้องนี่เห็นบ่โอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ย
และมีหอดอกกัน
นี่เห็นบ่ สวยงามอีหลีครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองพี่น้อง
หอมเต็มโท
โอ้
โอ
นี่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 
้ยส่งกินมาคิด
เสพี่น้องซูมเห็นคักๆจักหน่อยนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่เพิ่นเขียนเป็นภาษาไทยไว้
เพื่อนเธอไปอย่าง
สำเร็จนี่เห็นบ่แปดสองนี่เห็นบ่
อยากเพื่อนนะไปอย่าง
เอ อเอา
เนี่ย
ให้สุขสมความมุ่งมั่นปรารถนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ของคนไทยครับผม สาธุสาธุครับ
เรือ